ไฮไลท์วันนี้นะคะอัปเดตรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งน่าใช้อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันด้านหน้านี้นะเป็น Isuzu Mux นะคะ หนึ่งจุดเก้า Elegant นะเป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งที่ประหยัดน้ำมันมากๆค่ะพี่ คันนี้นะคะเป็นตัวรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์หกหมื่น กิโลเท่านั้นรถมือเดียว ป้ายแดงประวัติศูนย์นะคะราคาร่วงจากป้ายแดงไปถึง สี่แสน บาทเลยนะสำหรับท่านใดนะคะตามหารถยนต์ครอบครัว เจ็ด ที่นั่งสภาพดีสีดำเกรด A ไมล์น้อยราคาดี คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนพร้อมรับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ รถสวยจริงๆค่ะพี่ สามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ book service ครบแน่นอนนะ คันนี้เข้าศูนย์ทุกระยะเลย ใครท่านใดสนใจนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะ เดี๋ยวไปชมคลิปเต็มพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กันกับเอมมี่อีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้นะพบเจอกับเอมมี่ เอมมี่ก็อัปเดตรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งสวยๆ ให้ดูอีกเช่นเคยค่ะ คันด้านหน้านี้นะคะ เป็นรถรุ่น Isuzu Mux นะคะ หนึ่งจุดเก้า Elegant ตัวรถนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ตัวรถสีดำ เลขไมล์หกหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ กับราคาตั้งขาย เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นนี้ป้ายแดงเนี่ยนะคะหนึ่งล้านสามแสนกว่านะ ประหยัดกว่าป้ายแดงไปถึง สี่แสน บาทเลยพี่ คันนี้นะคะสามารถจัดยอดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนนะคะเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทในเรทฟรีดาวน์นะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะพ่อบ้านแม่บ้านท่านใดนะ หารถใช้งานสภาพดีนะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ รับรถวันนี้นู่นเลยพี่ผ่อนอีกทีกุมภาพันธ์ปี หกแปด เลย มาค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มไล่ดูรถตามจุดกันดีกว่านะ เดี๋ยวเราเริ่มจากด้านหน้ากันกับพี่สำหรับตัวด้านหน้า Isuzu Mux โฉมนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นโฉมที่นะคะ Minor Change ออกมาได้ค่อนข้างสวยงามมากๆนะคะ รูปทรงนะคะ ค่อนข้างดุดันนะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ด้วยนะ ประหยัดน้ำมันมากๆค่ะพี่นะ นี่เลย ตัวไฟหน้านะคะ เป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับตัว Daytime Running Light ค่ะ โคมไฟคู่หน้าเดิมโรงงานนะคะ โคมไฟคู่หน้าเดิมโรงงานเลยพี่นะคะ ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหิน ไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ สภาพสวยเลยนะ แล้วก็ตัวด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ให้อีก สี่ ตำแหน่งค่ะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะห้าขอไข่สอสารานะคะ สองเจ็ดสองศูนย์ กรุงเทพมหานคร เอาป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยค่ะ ตัวรถสีดำนะคะ สีเดิมโรงงานสภาพสวยเลยพี่นะ ท่านใดสนใจนะ อยากมาทดลองขับรถมาลองชมรถตัวจริงมาได้เลยค่ะพี่ที่มีนบุรีเสรีไทยนะ ติดต่อหาเอมมี่ได้เลยด้านล่างใต้คลิปมีเบอร์โทรกับลิงก์ไลน์ให้ค่ะสำหรับตัวล้อแม็กนะคะคันนี้เป็นล้อแม็กอลอยนะ ล้อแม็กอลอยของเดิมโรงงานค่ะพี่มาพร้อมกับตัวยางนะคะ Bridgestone ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ยางติดรถนะคะ นี่เลย นะแม็กก็เป็นสีเทาควันบุหรี่ค่ะพี่แม็กสวยๆเลยนะ ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหิน ไม่มีรอยแตกร้าวค่ะ สภาพดีเลยค่ะพี่คันนี้ นะคะตัวรถเป็นสีดำนะ ขัดเคลือบออกมาสวยแน่นอนค่ะพี่สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบหลงไหลนะคะในรถสีเข้มๆโทนสีดำนะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราชมด้านในกันหน่อยค่ะพี่สำหรับตัวด้านในนะคะ สวยงามไม่แพ้กันกับด้านนอกเลยพี่ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังนะคะ เดิมโรงงานนะทรงสปอร์ตพร้อมตัว multifunction จัดเต็ม มาพร้อมกับตัว Cruise Control และ Paddle Shift ที่มีมาให้ในตัว หนึ่งจุดเก้า ค่ะนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นด้านในสตาร์ทให้ดูกันค่ะนะคะ นี่เลยนะคะหน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลดิจิตอลนะคะหน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลดิจิตอลนะพี่นะคันนี้นะคะไมล์ใช้งาน หกหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรค่ะไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะจ๊ะพี่จ๋านะสำหรับตัวหน้าจอนะเป็นหน้าจอขนาด เก้า นิ้วขนาดใหญ่เลยของเดิมโรงงานค่ะพร้อมตัวกล้องถอยหลังนะคะที่มีมาให้จากโรงงานนะมีเส้นวัดให้ด้วยเรียบร้อยค่ะพี่พร้อมกับตัว multifunction แอปพลิเคชันต่างๆทุกอย่างคือจัดเต็มให้หมดแล้วนะคะแผนที่นำทางมีให้ค่ะแอร์คู่หน้านะคะเป็น dual zone นะแยกอิสระสองตำแหน่งเลยซ้ายและขวานะคะสามารถปรับอุณหภูมิได้เลยพี่บางบ้านบางท่านผัวขี้หนาวเมียขี้ร้อนผัวขี้ร้อนเมียเมียขี้หนาวนะคะก็จัดได้เลยค่ะพี่แยกแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับตัวเกียร์เป็นเกียร์ระบบอัตโนมัตินะคะนี่เป็นเกียร์ตัวระบบอัตโนมัตินะแล้วก็มีตัว นะคะ ออปชันต่างๆทุกอย่างที่ Isuzu ให้มาคือมีให้หมดเลยพี่ใช้งานได้จริงทุกปุ่มนะคะเบรกไฟฟ้านะออโต้โฮนะกุญแจเป็นแบบ smart keyless ค่ะนะคะกุญแจ smart keyless สวยๆเลยพี่พร้อมกล้องมองหลังแบบตัดแสงนะคะ นี่ ท่านใดสนใจนะคะอยากเป็นเจ้าของนะคะสำหรับรถยนต์เจ็ดที่นั่งอย่างรุ่น Isuzu Mux คันนี้นะคะติดต่อหาเอมมี่ได้เลยพี่สำหรับตัวเบาะนะเป็นเบาะหนังสีส้มชามัวเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ เบาะนะนี่เป็นเบาะ Coolmax ค่ะเบาะคู่หน้านะคะเป็นของ Coolmax นะเป็นเบาะที่ไม่กักเก็บความร้อนนะคะแผ่แต่รังสีความเย็นออกมาท่านใดสนใจนะคะอยากเป็นเจ้าของมาได้เลยพี่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับตัวประตูฝั่งคนขับนะเป็น two-tone นะคะดำสลับกับส้มนะชามัวสวยๆเลยพี่พร้อมกับตัวกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าทั้งสี่บานคนขับหนึ่งบานปรับออโต้ระบบ central lock กระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้าคือครบหมดเลยพี่คันนี้ นะคะครบหมดเลยนะพี่นะคันนี้นะ ท่านใดสนใจนะคะมาชมรถตัวจริงมาลองขับนะคะมาหาน้องเอมมี่ได้เลยค่ะพี่มาหาน้องเอมมี่ได้เลยที่เพชรยนต์นะสำหรับตัวด้านหลังนะเบาะที่นั่งแถวกลางเบาะหนังนะคะสภาพสวยๆเหมือนกันจ้ะพี่จ๋าเบาะเดิมๆโรงงานนะเบาะหนังไม่มีรอยแตกยับไม่มีรอยขาดค่ะพี่นะคะสวยๆเลยภายในโครงสร้างเดิมนะเดิมๆสวยๆอย่างนี้รับประกันนะทางเราคัดคุณภาพรถยนต์มาให้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับตัวด้านท้ายนะไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะคะเส้นคมๆสวยงามมากๆเลยพี่นะคะ เส้นคมๆสวยงามมากๆเลยค่ะพี่นะคันนี้นะคะท่านใดสนใจนะคะอยากเป็นเจ้าของนะคะสนใจอยากเป็นเจ้าของนะติดต่อหาน้องเอมมี่ได้เลยคันนี้นะคะราคาดีนะราคาดีแน่นอนนะพี่จ๋านี่สภาพด้านในนะคะสภาพด้านในพี่ดูนะอาจจะมืดหน่อยนะคะแต่ว่ารับประกันเรื่องโครงสร้าง ตัวโครงสร้างนะคะหลักๆก็คือเดิมๆค่ะพี่โครงสร้างหลักๆก็คือเดิมๆโรงงานเลยค่ะนะคะสภาพสวยกิฟนะสภาพสวยกิฟแน่นอนพี่คันนี้นะท่านใดอยากเป็นเจ้าของเอาตัวรถเช็คประวัติศูนย์ได้เลยพี่ book service ครบถ้วนนะคะประวัติศูนย์ครบถ้วนเลยนะคันนี้นะคะ ราคาดีนะ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ Isuzu Mux นะคะ หนึ่งจุดเก้า Elegant นะคะตัวรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะตัวรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะกับราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะสีดำสภาพดีจริงๆนะคะผ่อน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นค่ะนะคะไม่แพงเลยคันนี้นะคะไปเดี๋ยวเอมี่พาชมห้องเครื่องกันกับพี่เครื่องยนต์สวยแค่ไหนนะเดี๋ยวชมกันเลยค่ะ เครื่องยนต์นะคะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ Blue Power ประหยัดและทนทานมากๆแล้วคันนี้ไมล์แค่ หกหมื่น กิโลพี่นะเลขตัวเครื่องเลขตัวถังตรงตามเล่มเดิมโรงงานแน่นอนไม่มีการแกะนะคะไม่มีรื้อห้องเครื่องนะคะไม่มียำแน่นอนค่ะพี่สภาพดีแน่นอนนะตัวโครงสร้างพี่ดูนะคะแก้มด้านซ้ายด้านขวานี่เรียงออกมานะเม็ดอาร์คนะรอยจากโรงงานยังคงสภาพเดิมนี่น็อตยึดไฟหน้าพี่ดูค่ะนะคะน็อตยึดต่างๆทุกอย่างยังเดิมโรงงานอยู่เลยค่ะพี่นะคะ สภาพดีนะสภาพดี นี่เลยแผ่นเพจค่ะพี่เพจเดิมนะคะเพจเดิมนะตอกสวยๆอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็แบตเตอรี่ดูแลให้ใหม่ค่ะของเหลวดูแลให้ค่ะพี่ไม่ต้องห่วง นี่ค่ะนะคะแต่ละ จุดนะคะบอกเลยว่าโครงสร้างเดิมๆนะรับประกันความสวยไม่แพ้ใครแน่นอนคันนี้นะ Isuzu Mux นะคะตัว ฝากระโปรงค่ะพี่ฝากระโปรงสภาพดีนะนะคะฝากระโปรงสภาพดีเลยนะคะของเดิมนะแผ่นกันความร้อนนะคะพวกรอยซีลจากโรงงานพวกนี้ยังคงสภาพเดิมจากศูนย์นะคะท่านใดสนใจนะคะอยากลองเป็นเจ้าของคันนี้นะคะติดต่อหาเอมมี่ได้เลยพี่รีบติดต่อเลยก่อนที่จะไม่ทันนะคะ สำหรับท่านใดนะคะชมคลิปนี้แล้วนะสนใจอยากเป็นเจ้าของ Isuzu Mux หนึ่งจุดเก้า Elegant ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะนะคะเลขไมล์ หกหมื่น กิโลกับราคาตั้งขาย เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้นะคะติดต่อหาเอมี่ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะพี่ด้านล่างใต้คลิป ลิงก์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรให้ชัดเจน add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้เลยนะคะขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อน location ร้านได้เลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเอมี่อัปเดตรถยนต์สวยๆให้ดูอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ